อันนี้ก็ค่ะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ นิมนต์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตามื้อนี้ ทั้งมหาเฮงทั้งเกียบนำปัจจัยมาถวายปู่เป็น เอฟ ซี นะลูกหลานปู่นั่นล่ะทั้งไกลทั้งไกลทั้งกรุงเทพทั้งทั่วทิศนั่นล่ะปู่เพิ่นร่วมถวายบัดนี้เป็นปัจจัยเป็นเงินสามหมื่นบาทปู่ร่วมถวายสร้างพญานาคบัดนี้ปู่รับ แล้วก็นิมนต์ปู่ก็ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานนำปู่ ปู่สิว่าจังไดสิว่างานจังไดก็นิมนต์ให้ปู่มาเว้าเด้อปู่เด้อผู้หูแก้งตาไก่ผู้หูแก้งตาทิพย์ ลูกหลานผู้บ่รู้ก็ให้ปู่บอกเด้อปู่เด้อนิมนต์นิมนต์ปู่
ธุสาธุปู่
โอ้ครับ มาแบบนี้ละมื้อนี้
เนาะปู่
อืม
<laughs>
คนหัวลุก ตกใจหมดแล้วลูกหลาน
อืม
ปู่มาดัง
อืม สำเร็จลูกสำเร็จเด้
สาธุ
สำเร็จบ่ปู่
อลูกเด้อ
ปู่
สำเร็จลูก
อืม
จ้า
สำเร็จลูก อืม
เร็วนี่บ่พอ
สายบุญพอหลายเด้อลูกเด้อ
จ้า
อืมสิได้มีบุญรวมสร้างกันหลายอยู่ลูก
สาธ
อื
ุ
ม อืมจังไดก็แล้วลูก จังไดก็แล้วเด้อลูกเด้อ
จ้า จ้าสาธุสาธ
อืมจังไดก็แล้วลูก
ุ
อืม ได้มีบุญร่วมสร้างเนาะลูกเนาะ
จ้า
อืม พ่อบอกอีนางลาติดต่อไว้แล้วเด้อลูกเด้อ
จ้า
สร้างเด้อลูกเด้อ อืม ความเป็นจริงก็สร้างสององค์นั่นล่ะลูก
สร้าง
อืม
อืม
สององค์
อืม ให้สร้างสององค์เด้อลูกเด้อ
จ้า
อืม
อืม พ่อวางงานให้อีนางหลาเฮ็ดเด้อลูกเด้อ
จ้า
อืม พญานาคเจ็ดเศียรน่ะลูก อืม ขั้นสร้างองค์เดียว อืม อืม มันต้องสร้างสองคือเก่านั่นล่ะลูก ถามว่าได้สร้างพร้อมกันบ่สององค์บ่ลูก
อ๋อ
แต่ให้สร้างก่อนองค์หนึ่งเด้อลูกเด้อ
จ้า
องค์ปู่ใหญ่เฮาลูก
จ้า
องค์ปู่ใหญ่
องค์ปู่ใหญ่เฮาเด้อลูกเด้อ
โอ้สร้างองค์ปู่ใหญ่ก่อนนะปู่
เป็นองค์ปู่เลยลูกเป็นองค์ปู่เด้อลูกเด้อ
จ้า
อืม ให้สร้างก่อนองค์หนึ่งลูก อืม ถามว่าสิแล้วบ่แม่นบ่ลูกแล้วลูก
จ้ะ
สำเร็จเด้อลูกเด้อสำเร็จด้วยบุญบารมีเด้อลูกเด้อ
จ้ะสาธุ สาธุ
ของพวกลูกทั่วไปเด้อลูกเด้ออืมมีบุญร่วมสร้างลูก
จ้ะ
อืม อืมสร้างองค์หนึ่งก่อนลูก
จ้ะ
อืมให้สร้างองค์หนึ่งก่อนเด้อลูกเด้อ
สร้าง จ้ะ
อืม สำเร็จอยู่เด้อลูกเด้อสำเร็จลูก
สาธุสาธุ
สร้างองค์เดียวก่อนลูก อืมสำเร็จอยู่ดอกลูก อืมพญานาคเจ็ดเศียรเด้อลูกเด้อ
เจ็ดเศียรคือเก่าบ่ปู่บ่แม่นเก้าเศียรเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดเศียรลูก บ่ลูก เจ็ดเศียรลูกสร้างองค์เดียวก่อนเด้อลูกเด้ออืมให้สร้างองค์เดียวก่อนลูกอืม อืม อืม ได้อยู่ดอกลูกได้อยู่เด้อลูกเด้อ
จ้ะ
อืมได้ลูก หน้านางหนักหน่อยมะอืม อืม ถามว่าคนสิมีคนมาเฮ็ดอีกบ่มาสร้างอีกบ่แม่นบ่ลูก
จ้ะ
มีลูก
มีมาเรื่อยบ่ปู่
ลูกศิษย์พ่อสิเข้ามาเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
สิมีลูกศิษย์พ่อเข้ามาลูก อืม เขาสิได้มาซอยสร้างลูกบารมีจั่งสิเกิดเด้อลูกเด้อ
จ้ะ จ้ะสาธุสาธ
อื
ุ
มองค์ปู่ใหญ่เด้อลูกเด้อเป็นองค์ปู่ใหญ่ลูกองค์ปู่ใหญ่เด้อลูกเด้อ
จ้ะ
อืม อืม นิมนต์ปู่ตาลูก องค์ปู่ตา ปู่ตาขึ้นมา
ป้า เขาหนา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 ว้าวมาคักมาแน่กันแล้วคักคักแล้วคักคักแล้วคักคักคุณแล้วคักคักว้าวมาคักมาแน่ก่อนคักแน่คักแน่คักแน่
แล้วครับ อ่าหนูว่าใส่
เขาหนาเขาหนา เอามาที่เอามาไปนี่ให้เขาบ่ายชักกันถัดตัว เอามาว่าไว้ถัดตัวเอาอีนั่งหน้าด้วยกับว่างไว้ แป้งขันหาแป้งถือว่าว่าขันหาก็ได้ นับบังไหมรู้มันครบบ่น่ะนับบังดู
ปูก็อยากกับขันหาเนาะมัน
นับบังดูมันครบบ่น่ะ
ห้ามาเลย
เออครับครับคุณน่ะพอว่าครับ พอได้ยินเขาว่าครับ
ครับ
หูจักว่ามันครับบ่ นับบังดู นับมันครบบ่
ห้า
ครบบ่ครบ
ครบจ้า
ครบหาคู่ยึดดิ
ค่ะ
เออนั่นตัว เขาจะเอิ้นว่าขันหา
อืม
เอ้า เอ้า ว่ามันนับว่าครบครั้งเทียก็นับว่าครบแล้วอีนั่งหนักน้อย นับไปนับมาก็เฮ็ดเฮียจริงนึง
อืม
นับไปนับมาก็เฮ็ดเฮีย
อืม
ไอ้นั่งหลาว่านับว่ามันไปใช้เทียนอันนึงก็ได้
อืม
เทียนอันนึงมันเฮียไปใช้ คือว่าครบครู
อืม
หาน้ำเทียนกับเทียนละอันอยู่ได้นั่งหนักหน่อยเฮ็ดเฮีย เอ้า เอ้าจะเฮ็ดจังไหน นับกับว่าครบเขาได้มานับไหมเทียนร่างคลออยู่อันนึง
อืม อืม อืม
อยากหัวเนาะ
โอ้
เอ้า
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเสียไปอันหนึงบ่ปู
ให้เฮียเรียนนั่งหนักหน่อยนะว่าครบดอก้นี้ให้แต่งขันหาน่ะ
เฮ็ดเฮียโอ เฮ็ดเฮียไป แต่งขันหา
อืม
เออแต่งไปแต่งมาน่ะเทียนร่างคลออยู่ทั้งไต
อืม
แท่งหนึ่ง
แท่ง
วาง
โอ
หนึ่ง
ไว้แท่งหนึ่ง
้
แท่งหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
เออ ที่นั่งหลาพอเที่ยวเห็นอย่างนี้
โอ้แม่นาค
เห็นอย่างนี้เออ ถามว่าเงาว่าเชียร์มันสิแม่นวะ เออถามว่าเงาว่าเชียร์น่ะ
<laughs> เออ
ที่รู้สิละระวัง
เออ เราว่าขันตัวจะไปเฮ็ดเฮียอะไรไหมเพราะได้เฮ็ดเฮียเชียละครูได้เชียละอัน
เออ โอ
เฮ็ดเฮียเชียละอันเราอย่างว่า
้ เฮ็ดเฮียเทียละแท่งเทียละ
เออ เออเทียนเชียละอันวางลง
อืม โอ
วางเทียนลงทีละอัน
เออ้ พ่อก็ว่าเบิ่งคักคักแบ่งขันหาน่ะให้มันครบ
โอ้ครับผม
เออ
แล้วมีน้ำมะพร้าวแล้วปูแบบที่
ว่าจะครบว่าจะครบแต่ว่าว่างขลอแล้ว
อืม
วางคอ
นั่งหลาว่าเอาเทียนมาจะใช้ผัดว่า
อืม
นับไปนับมามันว่าครบเอาทันว่าเอาใช้อีกว่า
จ้ะ
อืม
เออ ทั้งท่านแหละทับเข้าเนาะ เขาเอิ้นทับเข้า
ข้าวเผาถึงว่า
เออ
โอ้ยนั่งดอกไม้ก็โง่น้ำโมอยู่คือ
เอาว่าว่า
อื
เก่า
คือเก่านั่นละคนผู้เก่ากับโง่คือเก่า
ม
คนผู้เก่ากับโง่คือเก่านั่นละเออ เออฉลาดได้แต่พ่อนั่นละ
เออ
คักแต่พ่อนั่นละเออ
อืม
ลูกเต้าโง่พ่อก็สลาดแล้วเนาะ
โง่หลายโง่หลายกันยังอ่ะ หนังสือกับว่าได้เขาอืม
อืม
ปูก็ดีดหูดีดหูจังไงได้แบบ
เป็นท่าแบบ เออ
ดีดหู
ไป
ดีกับ
ดีดหัวมันไป
ดีกับว่าทำเองดอกมันหนาแล้ว
<laughs> เอามันซุมือแม่ปู
ดีกับว่าทำเองเออดีกับว่าทำเอง
เอาซุมือให้เธอหัวมันโล่ง
คนว่าออกโลพญานาคนั่น
ครับผม
ถึงได้ทางแล้วเร็วนี่ละ
จ้า
อืม
สั่งเร็วๆนะปู
เออ
รู้จัก
พ่อนี่ละสั่งอีนั่งละ ไปไปหาทางมาเร็ว
อืม
บ่
เร็วเร็วจังได้เงินมาพ่อเพราะว่าจังได้พ่อบอกเขามาเนี่ยว่าฉันเห็นว่า
อืม
<laughs>
นั่นความพาว่าแบบ
ปูเพิ่นชื่อว่าจังไหน
จ้า
ฮะ
นะคะปู
คนไหนล่ะ
ปูพญานาคองค์
ปู่พญานาคซื้อซื้อซื้อปู
เออ เดี๋ยวจะบอกเนาะเดี๋ยวใจห้อง
อืมเดี๋ยวใจห่อนเดี๋ยวก่อน
พระยาศรีตนาคราชพุนาพระยาศรีต
พญาศรีสัตนาคราช
นาคราชพุนา ของโป้ไงคุณได้ พระยานาคราชพระยาศรีตนาคราช
กันนะ
โอ้สี
โอ
ศรีตนาค้ราช
ตะนะ
สีตะ
โอ้
ศรีตนาคราชพุนา
อื
พุนา
ม
พ่อกะว่าเหมือนคือกันนี่ พระยาศรีตนาคราชพุนาคือว่ามวนเนาะ
โอ้
จ้ะ
ลูกหลาน
ว่ามวนค่ะ
พึ่งระบาดเลยมีเด้อปู่เด้
เออว่ะ
อ
เพิ่งบารมีเด้อ
ปูใหญ่ทำได้ปูใหญ่ทำได้ปูใหญ่
ครับปู่ใหญ่แล้วคันว่า
ใหญ่
ทำได้ว่าว่าธรรมดาได้ปูใหญ่ทำได้
สีตะนาคราชเนาะ อืม
องค์ใหญ่ๆนั่นล่ะ
อืม
จ้ะ
องค์สีเขียวเขียวใหญ่ๆเงาเงา
สีสีหยังก็ปู
สีเขียวเขียว
สีเขียวเขียว
อืม
เขียวเขียวใหญ่ใหญ่เงาเงา
อืม
สีเขียว
เก็บ
อืม
ใหญ่ๆยาว
เสียง เก็บเสียงองค์ใหญ่ๆเงาเงาองค์ปูใหญ่อืม
ครับ
องค์โป้ไงปุรี เอามาน้ำบักข้าวบูชากินนะเด้อ ว่า จะให้แจ้งขันหาอีก
แล้ว
ถือว่าได้แจ้งขันหาอีกถือว่าจะกินน้ำบักข้าวอะไร
ว่า
จะให้พ่อแจ้งเถอะ จะแจ้งขันหาว่าได้ดิ
ข้าวฟังอยู่นะปู
อืม
ลูกหลานกับข้าวฟังกับ
เอออาปากเขาบอกแค่ว่ามัน
อืม
อืม
แมนบ่นอ
เออ
ไม่ได้ใจร้อย
เออ
คิดหน้าคิดหลังไปเลยนั่งนั่งนั่งคิดหน้าคิดหลัง
อืม เออ ว่าสับสนเนาะปูเนาะอ้าว
เอ้า ดี ดีใจเนาะปู่เพิ่นสิสร้างองค์พ่อพญานาคให้
อืม
ที่เพิ่นนำมาแต่โคราช
ว่าว่า
อืม
พ่อว่าบอกผิดดอกพ่อบอกเขาไว้แล้ว
อืม
ตั้งแต่ไปเบิ้งหุ่นปูที่ขาวๆคนน่ะ
โอ
จ้า
ไปบอกช่าง้ไว้แล้วนี่ว่าสิได้สั่งนะ ยังมาถึงเวลาพ่อบอกถึงเวลาก็สิได้สั่งแล้วลูกเด้อไปเบิ้งน้ำขันพ่อก็ว่า นี่แหละเขาปั้นปูนั่นแหละ มันปั้นปูนั่นแหละ ให้น้ำผ้าน้ำผ้าเขาเฮ็ดเขาทางบุญบารมีก็สิเกิด
อืม
อันทำผู้ฮวบนะกันก็ได้บุญหลายอยู่นี่ แต่ว่าพอเบิ้งงูหยุ่งยากยากไหม
อืม
ทำผู้หูมา เอ้าเขาเข้าหาอีนางหลานอีนางอีนางนกเจี๊ยบอ่ะนะอีนางนกเจี๊ยบนะ
นกเจี๊ยบอีนางนกเจี๊ยบ
เอากันยากหลายโอ้
อืม ว่ารับหลาย
เอายาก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 ว่ากันวนไหวหลาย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 เอ้า
ถือกันยากคือปู
อืม
เอาว่ายากหรอกขันมันถือขันมันถือมันไม่ใช่ถือยากหรอก
<laughs>
ขันมันถือยากหลายยากหอดท่อคุณว้าย
เออ เอ อยากแล้วเนาะ
ต้องให้หอดท่อคุณ
เออ
จังจังไหนขอกันได้แต่ว่าให้
<laughs> อืม
ให้เจ้าผู้นั่นหลักพอละนี่เครียดให้เขา
เออ เออ
ไปเพราะว่า ไอ้บุญที่ท่านจากของว่าทอเขามันกับว่าท่านใดเหรอลูกเอ้ย
เออ เออ
แต่ที่ได้ยุ่งนั่นละค่อยเป็นค่อยไป
อืม
เออ ถ้ามันเราอยากได้หลายๆมันกับว่าได้ละ
ครับผม
คือพอว่านั่นละเอาใครไปทำไว้กลับว่าเอามาเก็บ
อืม
เห็นบ่ มันคือกันบ่
อืม อืม
งวดนี้จะเสียเอาไปจักหน่วย ตอนยังวะ
<laughs>
จะเอาไปว่าจะเอาไปหลายๆวันนี้ว่าสั่นว่า
อืม อืม
โอ้
วันนี้จะเอาไปหลายๆนี่ตอนกลับมาจะเอามาเพราะหลายกับว่าสั่นว่า
อืม
โอ
ว่า
ว่า
้
ตอนไปว่าถึงได้หลายวัน
อืม
เกิดใจใช้ชัดท่าสัตว์ตัวคนมันเออเกิดใจใช้ชัดท่าขึ้นได้วัน
ฟังฟัง ฟังปู่เว้าแล้วเนาะ
ปาที่เท่าปาที่เท่าปาที่เท่าวันที่เฮ็ดที่ทางว่าสั่นจะเอาไปหลายๆเอาไปจักเก้าอย่างถึงนี่ว่า
อืม
เอาไปจักเก้าอย่างวันนี้ผู้การสิกลับมาเอามาหน่อยๆก็ได้ดอก
อืม
เอามาจักอันทั้งอันไปทั้งชันละถัดมาดิ
อืม
เอาว่าเอามาหลายดอกบันอย่างนี้ข้อว่าว่าทำว่าวันนี้จะเอาไปหลายก็เก่า
แต่เอาไปไล่เขาก็
เอาไปหลายก็เก่าแต่เอากลับขึ้นมาหน่อย จะที่ได้บุญว่าทันว่า
อืม
ตั้งตัวข้องเท่าคิดได้ดีเนาะ
จ้ะ
คิดได้อยู่ดิ อืม มันก็สูงสุดนั่นแหละมันว่าเอาไปหลายๆมันก็ได้เก้าสูงสุดกว่ามันว่า
ครับผม
เออตอนเอามาหน่อยๆกระทะเอาเอาคิดเอาเอามาหน่อยๆเนาะ ว่าเอามาหลาย
อ่า
ว่าหน่อยๆเนาะ
ตอนเอาไปเอาไปหลายไหม
อืม
ตอนมาเอามาหน่อย
อืม
ๆอยากจะขับว่าได้บุญ
อืม
คืออีนั่งดอกไม้ระดับขั้นจังทันพวกขากระเจะไปหลายๆดอก
อืม
เอามาจากอันทับอันก็ได้ดอกทันปูอะไรนี่เขาได้กิน
อืม
ถ้าว่ามีไง ถ้าแกโรคเบาหวาน ไปทันที เออเป็นจังทันอยู่นี่คน เออนั่นละ ตอนไปตอนไปเอาไปน้อยว่าไงตอนมาเอามาหลายว่ายันว่าได้บุญเสียไปหลายก็เข้าผันมาดิเนาะ
ครับผม
เอานั่นละนั่นละนั่นละคิดเอาคิดเอา
อืม
คิดเอาบัดแล้วมีเจ้าสิเกิด
อืม
เจ้าทันว่าเกิดได้ เออคนเริ่มคิดได้เลยดิ
อืม
เดี๋ยวนี้เริ่มคิดได้ดิ ไม่คิดไปว่าจะได้หลาย
<laughs> ว่า
ตอนไปเอาไปน้อย
โอ้ยกัด
วันนี้เริ่มคิดได้แล้วว่ากูสิท่านหลายหลายแบบ
อืม
ตอนกลับว่ากูจะมาหน่อยๆเขาได้อยู่ได้กินผันมาดิเราคิดได้แล้วก็ยังว่าเริ่มคิดได้อีนั่งสมพรฉันคิดได้หลาย
<laughs>
อีนั่งสมพรพอกำลังเริ่มคิดได้ดิ เออ
เออ
มันกำลังเมืองอยู่ให้แม่สมพรรับชม
เออแต่กี่คิดว่าได้ดิแต่กี่คาดจะเบาได้คิดว่าได้
เนี่ย
เบาหลายเบาหลายได้คิดว่าได้
<laughs> อืม
ตามคิดกันได้ฉันตัวแล้วไปว่าไปว่ามันวะ เออเจ้าจะได้บุญกุศลเจ้าจะได้บุญหลายหลายเจ้าจะได้เต็มกระตาเนาะ เออจังทันละจังทันละเออมีเถกวิหลักวิเถกวิหวานแล้วลูกเด้อพวกว่ากินว่าท่านน้ำลูกขายบุญพ่อนั่นล่ะเออคือนักมากแต่มีเถกวิหลักวิเถกวิหวานหายอยู่ดีแม่งสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อเอาเอาคำคำคุ้นคุ้นลูกคำคำคุ้นคุ้นแล้วลูกเด้อเอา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 จังทันละลูกจังทันละเออเว้ย
บ่ได้แล้วแม่นั่งฟังอยู่นำกัน ต้องแม่สมพรแม่สมพรเบิ่งอยู่
ไม่กลัวเป็นสมพรว่ามีพวกตี
โอ้ย
เออ
พูดนั่ง
ต้องต้อง
นั่งฟังจนลืม
ต้องแม่สุภาพต้องติดต่อ
เออแม่สมพรเราจะสิสอน